วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีจัดโครงการเสริมสร้างสุขภาพและป้องกันโรคตรวจคัดกรองโรคฟรีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ราย มุ่งสร้างสุขภาพที่ดีลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการรักษาและสร้างพฤติกรรมการดูแลสุขภาพอย่างยั่งยืนค่ะณห้องประชุมจันผาวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีค่ะ ดร.กมล เรียงไทยสงฆ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีเป็นประธานเปิดโครงการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคโดยมีคณะผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนนักศึกษากว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเข้าร่วมรับการตรวจคัดกรองโรคเบื้องต้นค่ะโครงการนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีและบริษัท บี เค ห้า เมกเฮล คลินิกเวชกรรมภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อเพิ่มโอกาสเข้าถึงการบริการด้านการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคแก่ประชาชนทุกสิทธิการรักษาพยาบาลโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะคุณวิษณุประสงค์ทรัพย์อดีตผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญโรงเรียนในสังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในนามบริษัท บี เค ห้า Max Health กล่าวว่าโครงการครั้งนี้มุ่งเน้นการตรวจคัดกรองโรคเบื้องต้นเพื่อลดอัตราการเจ็บป่วยและการเสียชีวิตจากโรคต่างๆรวมทั้งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพในระยะยาวขณะเดียวกันยังปลูกฝังให้บุคลากรและนักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับวันนี้ได้ได้มาทำงานร่วม ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสังคมแห่งชาตินะครับเพื่อมา ดูแลในเรื่องของสุขภาพของนักเรียนทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาปฏิบัติงานที่วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับก็เพื่อเป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นเพื่อดูแลสุขภาพนักเรียนนะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายเพื่อให้ได้ทราบว่า ตัวนักเรียนของแต่ละคนนั้น มีสุขภาพพื้นฐานอย่างไรเพื่อที่จะได้ ไปปฏิบัติตัวและก็ดูแลสุขภาพของตัวเองได้อย่างถูกต้องครับ ส่วนมากเด็กเด็กไทยเราเนี่ยนะโอกาสที่จะได้ตรวจสุขภาพ นะครับคนเราคนประเทศไทยเนี่ยจะตรวจตอนนู่นนะครับแก่แล้วสูงอายุแล้วถึงจะได้ไปตรวจเพราะฉะนั้นการการดูแลรักษาตัวเองก็จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ ก็ช่วยทำให้เด็กนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาเลยนะครับได้ทราบ ว่าตัวเองนั้นมีสุขภาพร่างกายอย่างไรนะครับในเบื้องต้นนะครับก็จะได้ดูแลตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะครับเพื่อเพื่อให้สุขภาพนั้น ยืนยาวและก็เป็นมีสุขภาพดี ก่อนที่จะไปตรวจตอนอายุมากๆนะครับ
ด้านดรกมลเรียงไทยสงฆ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการนี้มีการตรวจคัดกรองและประเมินปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพกายและจิตการตรวจมะเร็งปากมดลูกคัดกรองภาวะโลหิตจางซึ่งเป็นความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีแก่ครูบุคลากรและนักเรียนนักศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนการทำงานและการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพโครงการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคจึงถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สะท้อนถึงความใส่ใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคลากรและเยาวชนในสถานศึกษาอย่างแท้จริงค่ะ
เป็นการรณรงค์ส่งเสริมป้องกันเรื่องของสถานศึกษาปลอดภัยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บกับเยาวชนในปัจจุบันนะครับ ทุกท่านคงจะทราบในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยโรคเอดส์หรือโรคต่างๆเนี่ยเป็นภัยต่อเด็กและเยาวชน วันนี้ครับสปสชนะครับโดยทางวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีร่วมกับสปสชได้จัดกิจกรรมโครงการในเรื่องของการตรวจสุขภาพ ซึ่งมีการตรวจเลือดตรวจคัดกรอง มะเร็งตรวจคัดกรองสิ่งต่างๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน ผมถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์ครับสำหรับในวันนี้ครับ ครับปัจจุบันถือเป็นสำคัญครับโรคภัยไข้เจ็บบางครั้งเป็นเหมือนภัยเงียบเป็นเหมือนภัยมืดนะครับผู้ปกครองหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าบุตรหลานของท่านเป็นอะไรในปัจจุบันบางคนเป็นเม็ดเลือดจางเพราะว่าเราไม่เคยได้ตรวจเลยบางคนเป็น เรื่องของโรคต่างๆที่แฝงมานะครับก็ถือเป็นความสำคัญยิ่งครับที่วันนี้วิทยาลัยได้รณรงค์ส่งเสริมในเรื่องนี้ครับ